บทที่ สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด เนื่องจากเย่หลิงเป็นนักเรียนของสถาบันหงไฟอยู่แล้วเขาจึงควรอยู่ภายใต้การคุ้มครองของเธอหากคุณอยู่ภายใต้การคุ้มครองของคุณเองและเรียนรู้จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับคุณ คณบดีจะไม่เพียงแค่เฝ้าดูปัญหาใดๆที่เกิดขึ้นในการศึกษาของเขาไปมู่ฉันหวังว่าคุณคงไม่ล้ำเส้นจนเกินไปหากคุณกล้าที่จะเหยียดเล็บของคุณอย่างไม่เกะกะระวังตัวด้วยฉันจะสับมันทิ้งเมื่อพูดถึงไปมู่ ร่องรอยของการดูถูกก็ฉายแววในดวงตาของคณบดีเห็นได้ชัดว่าคณบดีหงไฟมั่นใจในความแข็งแกร่งของตัวเธอมากซึ่งเทียบไม่ได้กับไปมู่ในบรรดาคณบดีของสถาบันหลักทั้งสี่แห่งแม้ว่าคณบดีหงไฟจะเป็นผู้หญิง แต่คณบดีก็สามารถกล่าวได้ว่าเป็นคณบดีที่มีอำนาจมากที่สุดดังนั้นเธอจึงมีคุณสมบัติที่จะพูดสิ่งนี้และเธอก็มีคุณสมบัติที่จะดูถูกไปมู่ด้วย ในเวลาเดียวกันไม่นานหลังจากที่เย่หลิงออกจากศาลาเทียนอยู่ ซุนหาวก็มาเยี่ยมเยียนในเวลานี้เชิ่นเหมิงหยายังไม่จากไปเนื่องจากเขามาถึงแล้วเขาจึงต้องการตรวจสอบสถานการณ์ของศาลาเทียนอยู่โดยธรรมชาติเมื่อซุนหาวมาที่ศาลาเทียนอยู่ เขารู้โดยธรรมชาติว่าเซินเหมิงหยากำลังกลับไปที่ศาลาเทียนอยู่ดังนั้นเขาจึงตรงไปที่ห้องทำงานของเซินเหมิงหยาแม้ว่าเชิ่นเหมิงหยาจะไม่ค่อยปรากฏในศาลาเทียนอยู่แต่เธอก็ยังคงมีสำนักงานอิสระของเธอเอง นอกจากนี้ขนาดของสำนักงานนี้ไม่เล็กปัจจุบันเป็นสำนักงานที่ใหญ่ที่สุดในศาลาเทียนอยู่แน่นอนว่าเหตุผลหลักก็คือพ่อของเชิ่นเหมิงหยาไม่ได้มาที่นี่บ่อยนักผู้จัดการ เจ้าที่เพิ่งออกจากออฟฟิศมองไปที่ซุนห่าวอย่างเป็นธรรมชาติและเดินไปหาเขาด้วยสีหน้าโกรธเกรี้ยวนายน้อยซุนฉันขอถามหน่อยได้ไหมว่านี่คืออะไรเมื่อเห็นซุนห่าวที่โกรธแค้นเช่นนี้ผู้จัดการ เจ้าก็สามารถใช้นิ้วเท้าของเขาเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้น น่าจะเป็นซุนห่าวที่จัดการให้สายลับพบว่าเย่หลิงมาที่ศาลาเทียนอยู่อีกครั้ง ดังนั้นเขาจึงแทบรอไม่ไหวที่จะรีบไปเมื่อมองไปที่ผู้จัดการเจ้าด้วยความโกรธ ซุนห่าวก็เดินผ่านเขาไปโดยตรงผลักกระเปิดประตูสำนักงานแล้วเดินเข้าไปเฮ้ นายน้อยซุนคุณกำลังทำอะไรอยู่ผู้จัดการเจ้ารีบเอื้อมมือไปคว้าซุนห้าวซุนห่าวคงคิดมากกับตัวเองมากเกินไปด้วยการผลักประตูห้องทำงานของหญิงคนโตของเขาอย่างไร้เหตุผลทันใดนั้นถูกดึง ซุนห่าวรู้สึกไม่มีความสุขมากเขาหันกลับไปและมองลงไปที่ผู้จัดการเจ้าที่จับมือเขาไว้ฉันได้ยินซุนห่าวพูดอะไรบางอย่างอย่างเย็นชาปล่อยข้าไปเจ้าเป็นใครเจ้ามีคุณสมบัติอะไรมาจับมือข้า ต้องบอกว่าอารมณ์ของนายน้อยสองนี้ไม่เปลี่ยนแปลงเลยผู้จัดการเจ้าเพิ่งกระทำโดยไม่รู้ตัวและต้องการหยุดซุนห่าวเมื่อเผชิญกับการดูถูกของอีกฝ่ายใบหน้าของผู้จัดการเจ้าก็เปลี่ยนเป็นสีแดง แต่เขาไม่มีทางปฏิเสธได้พูดให้ถูกคือเขาคงไม่กล้าปฏิเสธไม่ว่าในกรณีใดอีกฝ่ายก็เป็นนายน้อยคนที่สองของตระกูลซุนและเขาเป็นเพียงผู้ดูแลของศาลาเทียนอยู่มีความแตกต่างอย่างมากในสถานะระหว่างทั้งสอง และถ้าซุนหาวต้องการทำอะไรกับเขาจริงๆฉันไม่รู้ว่านายหญิงจะปกป้องเขาหรือไม่แต่ถ้าเขาแกล้งทำเป็นให้ซุนหาวเข้ามา นายหญิงของเขาจะยังคงเชื่อใจเขาในอนาคตหรือไม่ หากเธอไม่ไว้วางใจในตัวเขาฉันเกรงว่าคุณอาจต้องออกจากศาลาเทียนอยู่ก่อนอีกไม่นานครู่หนึ่งผู้จัดการเจ้ารู้สึกว่าเขาอยู่ในภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกไม่สำคัญว่าคุณจะฝืนต่อไปหรือไม่ และไม่สำคัญว่าคุณจะปล่อยมือตอนนี้หรือไม่หากคุณยังคงอดทนต่อไปซุนหาวจะโกรธและถ้าคุณปล่อยมือนายหญิงของคุณเองจะไม่พอใจเมื่อติดอยู่ระหว่างคนทั้งสองผู้จัดการ เจ้าก็พบว่าตัวเองอยู่ในตำแหน่งที่ยากลำบาก ขอโทษนะนายน้อยเจ้าปล่อยเขาไปไม่ต้องกังวลกับฉันเขาไม่กล้าทำอะไรคุณเนื่องจากคุณเป็นสมาชิกของศาลาเทียนอยู่ของฉันศาลาเทียนอยู่ของเราจึงสามารถรับประกันความปลอดภัยของคุณได้ตามธรรมชาติในเวลานี้ ในที่สุดเสียงของเชิญเหมิงหยาก็ดังมาจากภายในห้องหลังจากได้ยินเสียงนี้ในที่สุดผู้จัดการเจ้าก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกจากนั้นเขาก็ปล่อยมือของซุนหาวซุนหาวสูญเสียการควบคุม และจ้องมองไปที่ผู้จัดการเจ้าอย่างดุเดือดเขาไม่ได้พูดอะไรมาก ท้ายที่สุดนี่คือดินแดนของตระกูลเชิญและไม่ใช่ถิ่นของเขาที่จะครองที่นี่เขาขี้เกียจเกินไปที่จะโต้เถียงกับผู้จัดการเจ้าที่นี่ต่อไป ดังนั้นเขาจึงโบกมือแล้วเดินเข้าไปในห้องทำงานเมื่อเห็นซุนห่าวเดินเข้ามาผู้จัดการเจ้าก็ลังเลอยู่ครู่หนึ่งแต่ยังคงเดินตามเขาเข้าไปตอนนี้นายหญิงของตระกูลเป็นคนเดียวในสำนักงาน หากซุนห่าวประพฤติตัวไม่เหมาะสมผู้จัดการเจ้าก็สามารถปราบปรามเขาได้เมิงหยา เย่หลิงอยู่ที่นี่หรือเปล่าทันทีที่เขาเดินเข้าไปผู้ชายคนนี้ก็ถามเฉินเมิงหยาโดยตรงใบหน้าของเขาดูน่าเกลียดราวกับว่ามีหญ้าสีเขียวขนาดใหญ่อยู่บนหัวของเขาเมื่อได้ยินสิ่งนี้ใบหน้าของ เชินเหมิงหยาก็เปลี่ยนเป็นเย็นชาทันทีอีกฝ่ายรู้ทันทีว่าเย่หลิงเพิ่งกลับมาที่ศาลาเทียนอยู่สิ่งนี้หมายความว่าซึ่งหมายความว่าอีกฝ่ายกำลังเฝ้าดูศาลาเทียนอยู่และเฝ้าติดตามตัวเองซุนหาว คุณหมายถึงอะไรคุณจัดให้มีคนมาติดตามฉันใช่ไหม บทที่ สี่ร้อยเก้าสิบสอง แทนที่จะตอบคำถามของซุนหาวเฉินเมิงหยากลับถามซุนหาวคำถามสวนกลับอย่างกระทันหันนี้ทำให้ซุนหาวไม่ทันตั้งตัวตอนนี้เขาโกรธมากจนลืมเรื่องนี้ไปเลยใช่ จู่ๆเขาก็วิ่งเข้าไปถามเชิญเหมิงหยานั่นหมายความว่าเขากำลังจัดคนมาติดตามเธอใช่ไหมเหมิงหยาฉันไม่ได้ทำฉันแค่ แค่เมื่อเขาพูดแบบนี้ซุนหาวก็พูดติดอ่างเล็กน้อยเขาจะอธิบายได้อย่างไรว่าตอนนี้มีเงินไม่เกินสามร้อยตำลึงที่นี่ไม่ว่าเขาจะพูดมากแค่ไหนมันก็เป็นเพียงการปกปิด เชิญเหมิงหยาเป็นไปไม่ได้ที่จะเชื่อสิ่งที่เขาพูดเชิญเหมิงหยาดูเย็นชาเล็กน้อยตะคอกอย่างเย็นชาและพูดต่อด้วยเสียงเย็นชาฮึม ซุนหาวอย่าทำผิดฉันเชิญเหมิงหยาไม่จำเป็นต้องรายงานให้คุณทราบว่าฉันชอบคนแบบไหนคุณไม่มีสิทธิ์รู้ว่าฉันอยากพบคนแบบไหนเธอเกลียดซุนหาวมากผู้ชายคนนี้ชอบมีเรื่องรักๆใคร่ๆลับๆอยู่เสมอ ไม่มีใครชอบถูกมองไม่ต้องพูดถึงนายน้อยใหญ่ของตระกูลเชิญอย่างเชิญเหมิงหยาเลยเมื่อเปิดปากของเขาซุนหาวพบว่าเขาไม่รู้ว่าจะตอบคำถามนี้อย่างไรจริงๆโดยพื้นฐานแล้วเขากับ เชิญเหมิงหยาไม่มีความสัมพันธ์กันเลยและเชิญเหมิงหยาไม่มีภาระผูกพันที่จะต้องรายงานใดๆกับเขาเมื่อเขาคิดถึงสิ่งนี้ใบหน้าของซุนหาวก็เปลี่ยนเป็นสีแดงเล็กน้อยเขาก้มศีรษะลงและกำหมัดแน่น หลังจากนั้นไม่นานซุนหาวก็สงบลงในที่สุดและรอยแดงบนใบหน้าของเขาก็ลดลงเล็กน้อยเหมิงหยาฟังฉันนะเย่หลิงจะไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีที่สุดของคุณคุณต้องเชื่อฉัน แต่ทันทีที่เขาพูดสิ่งนี้เชิญเหมิงหยาก็มองดูเขาด้วยความดูถูกเยาะเย้ยและขัดจังหวะเขาฮ่าฮ่า เย่หลิงจะไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีที่สุดของฉันใช่ไหม คุณใช่ไหมเย่หลิงเอาชนะไปจิงหวูเขาไม่ดีไปกว่าคุณเหรอ แล้วทำไมฉันต้องเชื่อคุณด้วยล่ะคุณคิดว่าคุณเป็นใครเมื่อเผชิญหน้ากับเย่หลิงเซินเหมิงหยาไม่ได้แสดงท่าทางเช่นนั้นเลยเธอดูเหมือนนกตัวเล็กๆที่เกาะติดกับใครบางคนเมื่อเผชิญหน้ากับซุนหาว คนที่น่าขยะแขยงเฉินเมิงหยาก็ไม่สุภาพโดยธรรมชาติและใช้ลิ้นพิษของเธออย่างเต็มที่ ซุนหาวไม่รู้ว่าจะปฏิเสธอย่างไรเมื่อมีคนที่เขาชอบพูดเช่นนั้นเย่หลิงไม่เพียงแต่พวกเขาเอาชนะซุนห้าวเท่านั้น เขายังฆ่าไปจึงหวูด้วยความแข็งแกร่งนี้ในวัยนี้พวกเขาสมควรที่จะเป็นที่หนึ่งอย่างแน่นอนแม้แต่ซุนหาวก็ไม่มีโอกาสชนะไปจิงหวูเลย อาจกล่าวได้ว่ามีช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างเขากับเย่หลิง ลิ้นที่เป็นพิษและการเสียดสีของเชิ่นเหมิงหยาทำให้ซุนห้าวรู้สึกอับอายมากเพราะในสำนักงานนี้ไม่เพียงมีสองคนเท่านั้น แต่ยังมีผู้จัดการเจ้าอีกด้วยเทียบเท่ากับคำพูดเหล่านี้ผู้จัดการเจ้าได้ยินทั้งหมดอย่างชัดเจน อย่างไรก็ตามผู้จัดการเจ้าก็ค่อนข้างเข้าใจเช่นกันเขาหลับตาตลอดกระบวนการทั้งหมดราวกับว่าเขาแยกตัวออกและไม่ได้ยินอะไรเลย ซุนหาวรู้สึกเสียใจและไม่สบายใจมากยิ่งขึ้นโดยกล่าวโทษเย่หลิงด้วยเหตุผลทั้งหมดถ้าไม่ใช่เพราะรูปร่างหน้าตาของเย่หลิงทัศนคติของเสินเมืองหยาที่มีต่อเขาคงไม่แย่เหมือนตอนนี้แม้ว่าฉันจะไม่เคยไปไหนมาก่อน แต่ฉันก็ไม่ประชดและทำร้ายความภาคภูมิใจในตนเองของผู้คนมากนักเย่หลิงเมื่อเขาคิดถึงชื่อนี้ซุนหาวก็โกรธมากจนกัดฟันตอนนี้เขาต้องการฉีกเย่หลิงออกจากกัน และเอาผิวหนังและกระดูกของเขาออกเพื่อสนองความเกลียดชังของเขาเมื่อเห็นซุนหาวกัดฟันต่อหน้าเขาและเต็มไปด้วยความโกรธเฉินเมิงหยาก็ไม่รู้สึกเลยว่ามีอะไรผิดปกติกับสิ่งที่เขาพูดเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องจริง ไม่ว่ายังไงก็ตามซุนหาวก็เทียบไม่ได้กับเย่หลิง จากนั้นได้ยินเสียงเย็นชาของเชิญเหมิงหยาอีกครั้งถ้าคุณไม่มีอะไรทำก็ออกไปจากห้องทำงานของฉันซะ ศาลาเทียนอยู่ของฉันไม่ต้อนรับคุณหากคุณกล้าก้าวเข้าไปในห้องทำงานของฉันโดยไม่ได้รับอนุญาตจากฉันในครั้งต่อไปก็อย่าตำหนิฉันที่หยาบคายไม่ว่าในกรณีใดซุนหาวก็เป็นนายน้อยคนที่สองของตระกูลซุน และเซินเหมิงหยาก็ไม่สามารถจำกัดเขาไม่ให้เข้าไปในศาลาเทียนอยู่ได้มันแตกต่างตรงนี้นี่คือห้องทำงานของคุณเองเฉพาะใครก็ตามที่คุณอยากเข้าไปเท่านั้นที่สามารถเข้าไปได้ และใครก็ตามที่คุณไม่ต้องการให้เข้าไปก็ไม่สามารถเข้าไปได้เมื่อเผชิญกับคำพูดเหน็บแนมของเชิ่นเหมิงหยาซุนห่าวรู้สึกเสียใจแต่เขาไม่มีทางปฏิเสธได้เพื่อระงับความโกรธในใจ ซุนห่าวจึงหันหลังกลับและออกจากห้องทำงานของเซินเหมิงหยาเขาเดินต่อไปที่ประตู และในที่สุดก็ออกจากศาลาเทียนอยู่ด้วยความโกรธหลังจากที่ซุนห่าวจากที่นี่เจ้ากวนซีก็ลืมตาอย่างระมัดระวังขอโทษที หลับตาทำอะไรอยู่คิดว่าจะไม่ได้ยินอะไรเมื่อหลับตาเหรอ คุณกำลังปิดหูขโมยกระดิ่งอยู่อีอีเสียงหัวเราะที่ไพเราะและชัดเจนของเชิ่นเหมิงหยาดังขึ้นในสำนักงานเห็นได้ชัดว่าการดุเมื่อตอนนี้ทำให้เชิ่นเหมิงหยารู้สึกสบายใจมากไปทั่วทั้งร่างกายของเธอ ซุนหาวได้รับการฝึกฝนเหมือนลูกเต่าและโกรธมากจนพูดไม่ออกด้วยซ้ำเมื่อเห็นซุนหาวที่โกรธแค้นเช่นนี้เฉินเหมิงหยาก็ไม่มีความสุขไปกว่านี้แล้วเธอไม่ชอบซุนห้าวควรจะบอกว่าเธอเกลียดเขามาก เมื่อได้ยินเช่นนี้ผู้จัดการเจ้าก็หัวเราะเบาๆอีอี คุณหนูก็รู้นะว่าคนตัวเล็กอย่างเราต้องระวังในการทำรัก ไม่อย่างนั้นถ้าไม่ระวังเราอาจตกอยู่ในหายนะ นี่เป็นเรื่องจริงไม่ว่าคุณจะเล็กหรือใหญ่ถ้าคุณไม่ใช้เวลากับความรักมันจะหายไปนานแล้ว บทที่ สี่ร้อยเก้าสิบสาม เอาล่ะคุณได้ยินสิ่งที่ฉันเพิ่งพูดถ้าเขามาที่ศาลาเทียนอยู่ครั้งต่อไปอย่าให้เขาเข้าไปในห้องทำงานของฉันคุณได้ยินฉันไหม คุณต้องรู้ว่าคุณเป็นผู้จัดการที่ได้รับเชิญจากศาลาเทียนอยู่ไม่ใช่เขาหากคุณแสดงความอ่อนแอเช่นนี้ในครั้งต่อไปโปรดระวังว่าตำแหน่งปัจจุบันของคุณไม่รับประกันในตอนท้ายของการสนทนาเชิ่นเหมิงหยาเตือน ผู้จัดการเจ้าอย่าลืมตัวตนของคุณเขาเป็นผู้จัดการของศาลาเทียนอยู่ไม่ใช่สมาชิกของตระกูลซุนเจ้ากวนเจิ้นแอบถอนหายใจด้วยความโล่งอกรีบตบหน้าอกของเขาอย่างรวดเร็วเพื่อให้เขามั่นใจครับ คุณหนูเข้าใจคราวหน้าถ้าเขาเขามาผมจะไม่ยอมให้เขาก้าวเข้ามาในห้องทำงานนี้อีกแม้ว่ามันจะต้องเสี่ยงชีวิตของตัวเองแต่ฉันจะหยุดเขาอย่างแน่นอนและไม่ปล่อยให้เขาเข้าไปเอาละมาดูกันว่าคุณจะแสดงยังไง อย่าทำให้ฉันผิดหวังถ้าคุณไม่มีอะไรทำก็ไปทำหน้าที่ของคุณเมื่อพูดอย่างนั้นเชิ่นเหมิงหยาโบกมือของเธอครับคุณหนูเจ้ากวนเจิ้นตอบกลับถอยออกไปช้าๆและปิดประตูตามหลังเขาหลังจากที่เจ้ากวนเจิ้นจากไป เชิ่นเหมิงหยาก็คุยกับตัวเองเพียงลำพังซุนห่าวคุณคิดได้ยังไงว่าคุณคนเดียวจะเทียบได้กับเย่หลิงคุณเป็นแค่ความปรารถนา เย่หลิงเมื่อเอ่ยถึงสองคำนี้เชิ่นเหมิงหยาก็จับใบหน้าอันละเอียดอ่อนของเธอด้วยมือทั้งสองข้าง ด้วยความดีใจจากก้นบึ้งของหัวใจในอีกด้านหนึ่ง หลังจากที่เย่หลิงเขียนรายงานและมอบให้กับแผนกที่เกี่ยวข้องเพื่อประทับตรา ในที่สุดเขาก็สามารถออกจากเมืองศักดิ์สิทธิ์ได้เย่หลิงเองก็ไม่รู้ว่าจะต้องใช้เวลานานเท่าใดเขาจึงจะกลับมาหลังจากจากไปในครั้งนี้ ยิ่งไปกว่านั้นเนื่องจากเขาจากไปเพียงลำพังเย่หลิงจึงไม่สามารถใช้เรือเหาะของสถาบันได้อย่างไรก็ตามคุณสามารถนั่งเรือเหาะระหว่างเมืองต่างๆได้แต่เย่หลิงไม่ได้คิดว่าเขาต้องการไปที่ไหนเขายังลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ฉันต้องการค้นหาสัตว์เลี้ยงจิตวิญญาณสายสนับสนุนที่สามารถควบคุมพลังหรือลดพลัง เพิ่มการฟื้นฟูและฟังก์ชันอื่นๆตามภาพประกอบที่เย่หลิงค้นหามีสัตว์เลี้ยงจิตวิญญาณประเภทนี้น้อยมาก แต่ก็เป็นไปไม่ได้ จากนี้เย่หลิงเลือกสถานที่เป้าหมายที่รู้สึกดี เมืองเฉิงเหยา ฉันกำลังจะไปหาคุณตามข้อมูลที่เกี่ยวข้องที่บันทึกไว้ในสัตว์เลี้ยงจิตวิญญาณ คุณสามารถรู้ได้ว่าสถานที่ที่ดีที่สุดในการค้นหาสัตว์ประหลาดประเภทนี้คือที่ไหน คราวนี้เย่หลิงกำลังไปที่เมืองใหญ่เมืองเซิงเหยาแม้ว่าเมืองเซิงเหยาจะไม่ดีเท่าเมืองศักดิ์สิทธิ์ แต่ก็เป็นเพียงขนาดแรกที่ต่ำกว่าเมืองศักดิ์สิทธิ์เท่านั้น นอกจากนี้ยังเป็นเมืองใหญ่อีกด้วย และยังมีสถาบันทูตจิตวิญญาณระดับสูงในเมืองนี้อีกด้วย เมื่อเลือกสถานที่แล้ว เย่หลิงก็มุ่งหน้าไปยังจุดจอดเรือเหาะที่เดินทางระหว่างเมือง หลังจากซื้อตั๋วที่เกี่ยวข้องแล้ว เย่หลิงก็ขึ้นเรือเหาะเนื่องจากระยะทางระหว่างสองเมืองนั้นค่อนข้างยาว จึงต้องใช้เวลาสองวันในการบินไปในทิศทางเดียว หลังจากที่เย่หลิงขึ้นเรือเหาะ หงซิ่วซึ่งแอบตามมาจากด้านหลังก็ขึ้นเรือเหาะด้วย ผู้คนส่วนใหญ่ที่เดินทางระหว่างสองเมืองนี้เป็นนักธุรกิจและคนที่คล้ายกัน ต้องรู้ว่าค่านั่งเรือเหาะนั้นไม่ถูก คนส่วนใหญ่ไม่กล้าไปเที่ยวแบบนี้เมื่อไม่มีเงิน เรือเหาะค่อยๆบินขึ้นและมุ่งหน้าไปยังเมืองเฉิงเหยา ในเวลาเดียวกันซุนหาวซึ่งออกจากศาลาเทียนอยู่ด้วยความโกรธ ก็สงบลงมากหลังจากถูกลมหนาวพัดมา ไม่มีประโยชน์ที่จะโกรธตัวเองสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้คือวิธีจัดการกับเย่หลิง ตราบใดที่เย่หลิงจากไปความรักทั้งหมดก็สามารถพูดได้อย่างง่ายดาย แต่เพื่อที่จะจัดการกับเย่หลิงเขาต้องปล่อยให้อีกฝ่ายออกจากเมืองศักดิ์สิทธิ์นี่เป็นปัญหาใหญ่ เมื่อซุนหาวกำลังคิดว่าจะให้เย่หลิงออกจากเมืองศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างไร ทันใดนั้นเขาก็ได้รับโทรศัพท์เมื่อเห็นหมายเลขผู้โทรด้านบน การแสดงออกของซุนหาวก็เปลี่ยนไปทันที และเขาก็นั่งตัวตรงทันที เฮ้ มีข่าวอะไรไหมตั้งแต่วินาทีที่เขาเปิดปากเห็นได้ชัดว่าซุนหาวกระตือรือร้นที่จะรู้อะไรบางอย่างมาก ในเวลานี้เสียงแหบแห้งดังมาจากอีกฝั่งของโทรศัพท์ มีข่าวเกี่ยวกับเย่หลิงใช่ คนที่พูดคือบุคคลลึกลับที่เคยติดต่อกับซุนหาวมาก่อน ก่อนหน้านี้ซุนหาวบอกกับชายลึกลับว่าเมื่อมีข่าวเกี่ยวกับเย่หลิง โดยเฉพาะข่าวเกี่ยวกับเย่หลิงออกจากเมืองศักดิ์สิทธิ์เขาจะต้องได้รับแจ้งโดยเร็วที่สุด เมื่อได้ยินเสียงพูดช้าๆของอีกฝ่ายซุนหาวก็หมดความอดทนและเร่งเร้าอยู่อย่างรวดเร็ว มีข่าวอะไรบอกผมทันที อย่าปิดบังผมเสียงแหบแห้งที่ปลายอีกด้านของโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง เย่หลิงเขาได้ออกจากเมืองศักดิ์สิทธิ์ไปแล้ว เมื่อเขาได้ยินสิ่งนี้ ซุนหาวผู้ซึ่งขอให้เย่หลิงออกจากเมืองศักดิ์สิทธิ์เพราะเขาหาสาเหตุไม่พบ จู่ๆก็มีความสุข โดยไม่คาดคิดเย่หลิงออกจากเมืองศักดิ์สิทธิ์ด้วยตัวเองก่อนที่เขาจะหาทางได้ เมื่อเขาคิดถึงสิ่งนี้ ซุนหาวก็แสดงรอยยิ้มที่ดุร้ายขึ้นมาทันที เย่เย่หลิง มีทางไปสวรรค์แต่คุณไม่ได้รับมันและไม่มีประตูสู่นรกให้คุณโยนตัวเองลงไปในเมื่อคุณเป็นคนหนึ่งที่ป่วยด้วยตัวเองแล้วบางทีอย่าหาว่าฉันหยาบคายนะในช่วงเวลานี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตลอดทั้งเดือนที่หันหน้าเข้าหากำแพงและคิดถึงเรื่องนี้ซุนหาวไม่รู้ว่าเขาใช้เวลาไปอย่างไร